กลับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและหักแพง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่หักแพงเด้อที่เขามาเบิ่งมาส้มส่อง สาว แพง พี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยอยู่ต่างประเท
สบายดีป่าลุง
ศ ร้านเช้าก็มานำ เสียงบุปกติพี่น้องมื้อนี้เป็นหวัดแห้ง ทั้งหวัดทั้งเจ็บคอ สบายดีดูลูก
สบายดีป่าลุง
น่ารักที่สุดเลย สิมาเยี่ยมมายามเบิ่งจานขิดอีกก้อนมี เอฟ ซี ถามมาบ่ได้ไปจอบจานขิดบ่ว่าซั่น จอบอยู่ทุกมื้อทุกเว้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางเป็นโศกมาแล้ว ว้าว ตอนนี้ตอนบ่ายๆแล้วพี่น้องตอนเช้าบ่ได้มาเนาะ ตอนเช้าทำคลิปให้เบิ่งอยู่เฮือนอยู่ซ่าน สาวแพงเห็ดสวนกับเคยเถาเมื่อเช้านี่ มันล่มแห้งเมื่อวานล่มเป็นหัวเป็นหัวหรือ จิแมนขี้พุ่นอีหยังเขาข้อบ่เจ็บข้อเลย ยังอยากเจ็บเขียวเจ็บเขียวอยู่
เออ
ท่านหายดีเนาะ
ใครๆเนี่ยมาเศร้า
ใครแน่บ่
ใครเนี่ยปัดไปสิไปขุดไอ้ สวนสิไปขุดไม้ใส่อืบอันนั้นสวนบักถั่ว ปัดได้ขุดได้ช่องลักลักที่สามขุดบ่ได้ซับ ตึง
บอกอย่าพาไปย่างกันยังไปมันสิอับเสบ
เจ็บเหลือบาด
มันเข่าเลิกแล้วมันคุ้งดุเจ้าฮะ นั่นมันสีบวมๆอีกเลยเห็นบ่
บวมมาอีกแหละ
เมื่อวานนี่มันแห้งดีแล้ว
เบิ่ง
จังไดเพิ่นสิเป็นบ่าวคาเคเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ฟังความ
นั่งนั่งบาดนี้นะโอ๊ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุภาพเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องคดบ่ได้
บ่เพิ่นบ่ฟังความบอกว่าอย่าไปย่างเด้อยังไปย่างมันบวมอีกเลยจักบวมน้อยหนึ่ง
น้องสาวกับพ่อน้องสาวน้องสาวไข่อึ่งลืง
อีนางนะ
เป็นผีอยู่ในหัวเข่า
เป็นผี อ้ายเป็นแพ้น้องเป็นผี
เออ
ป้าเมาเสร็จมาถามว่า หัวจักสิว่าได้ได้กับอาอยู่เฮือนพุ
เป็นไหน
โอ้มือนี่มือดีเนาะว่ะคือมีซอย่อ ว่าซอย่อ
ซ้อย่อคือยังบาดนะบ่
ซอย่อสัญญาณ มือนี่คือมีสัญญาณว่าโทรศัพท์ค่ะ
ของเฮาน่ะบ่
แม่นปกติอยู่เฮือนแหละบ่มีเด้
อืมบ่มี บ่มี
บ่สู่มีคันอยู่เฮือน
แน่เบิดเลยเด้
ป้าเมาเลยแซดว่าเอออันถามว่าอยู่ไสมันว่าอยู่เฮือนเพิ่นว่า
ไป นางเอาน้ำมาหน่อยเด้อ
มือนี่คือมือดีแท้ว่ามีซอย่อว่ามีหยังซอย่องง
ซอยย่อท้าอีเมียผัดสัญญาว่าซั่นว่าขอยไปเป็นสัญญาปีศาจว่า
งั้นแม่นชื่อเลขก็ถือ เชื่อบ่ว่าเชื่อบ่ว่าจารย์คิดสิถามแม่แม่อีหยังซอย่อเพิ่นต้องถามนะ อาก็มาหัวอยู่เฮือนนะ
ซอย่อ
เพิ่นสิว่าสัญญาแล้วไปสัญญากันตอนใดเพิ่นสิว่า
สัญญาซอย่อนี่คือหยังแม่ไว้ซอย่อกับสัญญาอีร้อยเพิ่นก็บอกคือ กับสัญญานั่นแหละคือซอย่อ กูบอกเป็นสัญญาปีสังเด้ คิดหาแนวสัญญาก็นอนกายละผากอยู่คิดหากับเบิด จักสัญญายังไงสงสัยลืมเลยล่ะเจ้ามาพุ่นใดจังอันจังจังเว้าใหม่ว่ะ
คันแม่นซื้อเลขก็ถือกบางใดนี่เพิ่นต้องเพิ่นต้องแปลว่าสัญญาแท้ๆว่าเพิ่นสิคิดแล้วว่าไปสัญญาตอนใดเด้ว่าที่แท้นั้นป้าเมาว่าคือมีสัญญาณป้าเมาว่า
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เอาหน้ามาหน่อยเนาะ
เด็กๆก็มาเล่นนำ ปกติป้าเมายิบผ้าพี่น้องป้าให้อ้าถ่าอยู่เฮือนเนาะ
โอ้ กูเสือเลี้ยงบัดเสียผมไปอยู่ซะ
ติดตะเคาะอยู่
เสียออกมาหน้า
ป้าให้อายิบ ยิบเกาะสินถ่าอยู่เฮือนแล้วก็ มามาส่องเบิ่งจานคิดเนาะ ว่าสิมาเช้านี่เจ้าของออกมาหน้า
โอ้ย บ่ มันสิใกล้ๆแน่ผัดอยากออกไปอั่นห้อง บ่ได้ออกด้นแหละอยากไปเบิ่ง พระบักแตงบักถั่ว ไปแล้วมันไอ้ ใบไม้มันลงในคุมในยางมันเพิ่นออกไปหาคุดกบอีแหละ
ป้าไปใส่ นางเห็นยัง
นี่นางก็นอนเจ็บ เจ้าบอกออกมาพี่ก่อนเหรอ
นาง นาง
ได้ยินหรือบ่
ออกมาเบิ่งดูเป็นผีน่ะแตกแล้ว อุ้ยหนาวหนาวยังน้ำเย็นอยู่
เอา
<coughs> งับเข้าประตู ยังแดงจริงคืนอยู่เป็นขางเดียวกันดีบ่ฮะ
มาข้างเดียวกันเลย
อ้ายกับขางซ้ายน้องกับขางซ้าย
มาเบิ่งดูฮะ เป็นอะไร
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อาการกันยังมึนพี่น้อง
การยังมึน
อาการของน้องสาว
มันยังแดงอยู่ไหน
ยังแดงอยู่
เบิ่งดูแดงกันนะ
มันแดง
เป็นผี
โอ้
<laughs> เข่าบวมเลย
ใช่
อืมอีนางมันคือแดงไปถั่วนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันแดงได้
ใช้หัวมันบ่เนี่ย
เมื่อคืนนี่แหงใหญ่เมื่อคืนเขากินยากระนุแล้วใครแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่นบ่บ่นี่
เมื่อคืนนี่แหงกับบักใหญ่นี่มัน
ขับขาของลง
อีหยังมันบ่มีหัว
มันแดงเบิดอีกเลย
แม่นเบิดบ่นี่ก็ได้
มันบ่มีหัวแม่น
แม่นเบิด แดงไข่บวมเลยมองคอเขา
เป็นขังเดียวกัน
อืม
มันแดงแหง
อีก นี่แม่นบ่ไข่เรื่องบ่นี่
อืม
แม่น มันแดงอะเด้
มันออกห่อนได้
แดงแล้วหัวเข่าบวม
มันออกห่อนวุ่นวุ่น
อ่าเป็นนี่นี่กับอาการกับเป็นอันเดียวกันไปหาขี้ซี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันเดียวก็ปวดขาด้วยปวดขาก็อาการเรียกว่าขี้ซี่ <laughs> เป็นคนละมือจือบ่บาดนี่ไปบ่ได้เพราะคนผู้ยากผู้ลำบากแม่นย้ายบาดเล่นเป็นปิ่นแต่เศร้าบ่ บ่จักหนึ่งเข่าบ่จักอดสวน
เฮาบ่ได้ลุกหนึ่งขาวเฮาเจ็บแห้งบ่ค่ะ
เจ็บแห้งบ่นาง
มื้อเช้านี่แห้งกับไข่ได้มื้อเช้า
หนึ่งข่าวปะลุงตึกยังหันในบาทนี่
มื้อเช้านี่ไข้แห้งกว่านี้อีก
เออเมื่อเมื่อคืนนี่ก็ไข่แห้งแต่บัดนี้แหละวางอันวางเช้านี่เจ้าเอายากระหนุมาให้เฮากินได้ กินยากระหนุแล้วไข่แน่
กินยากระโหนกมันไข้มันมา
ไข่ตะกี้นะเฮาย่างนะมันสิคัดแถมมันก็มันมันหย่อนหยุบหยุบหยุบหะเด้มันเจ็บแห้ง
อืมมันเป็นมัน
เดี๋ยวมากินยากระหนุแล้วไข่แน่
<coughs> มันเป็นขอเข่าหมองขอต่อ
แม่นมันได้ใหญ่
เฮาย่างมันแห่งกาแพ้มันย้อน ผู้อ้ายคือกันเลยเว้าบ่ฟังบอกว่าจะพาไปย่างเด้อไปแห่งหาว เอ้ย
ว่าสิไปน้ำย่ายได้เนี่ยเบิ่งอาการแล้วมันบ่ไหวอีหลีว่ะ
คันมันอักเสบนะเจ้าสิปัวยากเด้อมันเป็นบาดพยักเด้อ
บ่
เจ้าต้องหักษาให้มันดีซะก่อนเจ้าจังไป แม่นอยู่คันแพ้ทางนอกอันนี้มันมันเข่าลึกฮะ
เขา
มันเข่าลึกมันกาม
พุ่งกัน
เบิ่งเบิ่งข้างนอกนี่มันมันคือน้อยๆแต่ว่ามันเข่าลึกมันคุ้งดูกเด้ พอเจ้าไปย่างมันก็เคลื่อน
มื้อเช้านี่มันโกนส่ำนี่แหละอยู่นี่ก็ได้
มันเคลื่อนมันก็
จังหวะก็เลยเออ
เจ็บแหละ
ลองไปย่างมาซะก่อนว่ะ จักว่า อยากเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกแหน่มันหลายมื้อแล้วบ่ได้ไป
นั่งมึนนะยังซ้ำเก่าบ่
จำเก่า
ยังซ้ำเก่าบ่บ่ดีขึ้นเลยบ่
ยังส่ำเก่า
โอ้ย
มีแต่เฮาว่าสิไปเปลี่ยนเบิ่งอันหมอไหมว่า
ไปเบิ่งลายหมอเบิ่งเนาะ
เออไปเบิ่งหลายหมอ ว่าทานหมอหักนะเฮาไปแล้ว
<coughs>
ทานหมอหักไปบัดนี้สิไปทานหมอวงพระจันทร์ว่ะ
ไปเบิ่งหลายๆบ่อนเนาะ
เออ เอา
เพื่อเพิ่นกวดต่างมันพ้นออกมาต่างกันบ่หรือจังใดเนาะ
อืม ว่านั่นแหละ เมื่อย
แสบดังเลย
ไปใส่บ่ได้ละอุกอุกอ่างพ่อแม่พี่น้องคนเคยไปปกติบ่ได้อยู่เฮือนบ่ขานะ
ลูกแห้งติ
อืม บ่ค่อยอยู่เฮือน มาในเฮือนก็จะเห็นก็เห็นอีนางกับอีแม่ บ่ขาบ่ค่อยอยู่แล้วก็พูดโคกพู้นแหล้ว บ่โคกก็อยู่หน้าพู้นแหล้ว นะฮะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ทุบมันดีเด้อค่ะกางเกงนะจังนั้นมันหลักเขากล้องเลยสิบอกให้
โอ้ยก่อนสิฮุบก็บ่แม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเป้าแตก
นั่นแหละยังว่าฮุบมันดีเด้อ ฮุบบ่ดีภาษี
แตกก็คันแตกละแตกใหญ่ก็สิปลามันเลยใช่ดอกอันนี้มันแตกเพราะมีงี้
น้องเพว่าไปใส่นี่
น้องมะนาว
ออกมาหน้าคือกัน
คลิปคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมมาเยี่ยมมายามเมืองแคนขีดคือเก่าเบิ่งอาการเนาะแล้วก็ถามเบิ่งอาการน้องติ้วเลยเพราะว่าเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าเป็นจังใดหะนะอาการดีขึ้นบ่
อืม
ก็พามาเบิ่งน้ำกันเนาะ อาการก็ยังซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยยังสิได้ไปหาหมออยู่แต่ว่าต้องถ่าให้อ้ายเศร้าเจ็บอันนี้ก่อน
ยัง
เศร้าเจ็บเจ็บขอแข้งก่อนเจ้าก็หักษาตัวเองให้มันดีซะก่อนอันนี้มีแต่อยากไปเนาะ
อืม กะจิต อยากกะไข่อยู่ดอกมันพอกระแยกกระแยกได้อยู่มัน
โง่เว้าแล้วหัวดื้อคันแม่นเด็กน้อยถือตีแล้วเนาะพี่น้อง
แต่เมื่อวานนี่นะ เอาขาลงกับบ่ได้เมื่อวาน มีแต่ การ เล่นคือมักขยกบ้านเฮานะเอา ตีนขึ้นแล้วก็ยังขยังขยังเข้าห้องน้ำเลยมันเมื่อยที่บาทนี่
ห้องน้ำเพื่อนเพิ่นก็ใกล้กับเพื่อน
โอ้
ใกล้กับบ่ใกล้แห้งบันไดดอกมันอยู่นอกเพื่อนเนาะ
โอ้ย
ลมเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งมัน บรรยากาศรอบๆมันลม ลมซองมือห่อพุบขี้พุ่นโอ้ย เจ็บคอเจ็บพากันเป็นหวัดเป็นไอเป็นแถบเลย เด็กน้อยในบ้านนี่ก็ เจ็บหนังหัวมันลมเนาะ
ไปนี่ไปหน้า ผู้ได้หน้าน่ะ ผู้นี้บ่หน้า
น้องน้ำและนอนเปน
เออผู้นั้นนี่
มามาน้ำปะ มือนี่เจ๊กมือสั้นวันดียังแหละ ติดต่อยหอยตามก้นร้านก็ได้ ยังบักหนึ่งบ่ได้มาน้องพิว
กับฟิว
กาฟิวนะแบกเขาฮะ มือนี่บ่เห็นน้องแพรว่าเมื่อมือนี่ จักไปเล่นซ้ายใดฮะ
เรียกว่าออกมาหน้า ออกมาหน้าน้ำแม่
เมื่อช้ำพอ
เออ
คันแม่นชั้นไปแล้วพึ่งวึ่งพึ่งวึ่ง
สงสัยจะไปขุดเขียดขุดกบน้ำแม่มันยายจ่อย
ผู้พี่น้อง
ลมแห้งเลยปะ
บางเถื่อมันก็หอบมาเป็นบาทเป็นบาทแห้งแห้งนะ จึงเห็นให้คนเป็นหวัดเป็นไอบัดนี้ เป็นหวัดเจ็บหัว
โอ้ยหรอ เฮ้ย
คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะพี่น้องเนาะมาถามยืนยามถามข่าวเบิ่ง
โดย
อาการจันขิดและก็อาการของน้องติว
คิดว่าอีกประมาณจักสองสามมื้อ
มีแต่สองสามมื้อหักไปหยาง
คือสิไปได้อยู่ตรงนี้เนาะ อืม
จะต้องอดเอาสามวันดีโลดนี่ จะบ่ต้องย่าง
อืม สามวัน
สามวัน คะแนนอย่าไปย่างได้เลย
เห็นอีเมเฮ็ดผัดเมื่อคืนเช้านี่ก็ ลุกขึ้นมาประเทศอีเมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบมันอยู่บ่ได้ หูจักแลนกุบหันกุบนี่อยู่ย่ายกันแล้วผัดลงจากหันนี่กับปะนี่ เจ้าของก็ ลุกขึ้นมาก็ไปไอ้ อันนะ นั่งไฟให้เพิ่น ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก ดังไฟแล้วก็ปัดเฮือน ปัดกวาด
ไปย่างป้าเทือนอีก
อืม
นั่งซื่อๆบ่ได้บ่
ปัดเฮือนนะครับ เก็บขี้เหงื่อขี้ยุงมันหลาย อยู่ในเฮือนนะ <laughs> โอ้ยหัวหัวปลาเมาแม่น้อง อยู่ซื่อๆบ่ได้บ่เราอ่ะ
อืมอยู่ซื่อๆบ่ได้บ่ซามันเศร้าเนาะ
สงสัยสิอยู่ซื่อๆหลายๆบาทมันบ่ไหวเลย
คันแม่นบ่เป็นตากล้องถือผ้ามือนวลก็ไปอีกได้นี่พี่น้อง บ่ได้ลีล่อได้นี่
เจ็บแล้วว่ะ
อันนี้เป็นตากล้องซื่อๆขั้นแขวอยู่เดียวนี่ บอกบ่พาวย่างบ่พาวย่างยังไปหาย่าง
ขี่ไปรถไปซื้ออันนั้นแน่ ไปซื้อยาให้อีแม่แน่มื้อเช้านะ
อ๋อ
อีแม่ก็จะเก็บท้อง ท้องตัวเก่าเพิ่นนั่นแหละอ่ะคัน กินบอกอันนั้นคาร่ำเนี่ยก็จะเก็บแน่จะขึ้นท้องเอ็น
โรคประจำตัวเนาะโรคประจำตัว
โดยโรคประจำตัวกระเพาะ จะไปซื้อยาให้เพิ่น แต่มื้อเช้านี่ก็ไปซื้อยาให้นางนำ มันไผก็ไปบ่ได้เด้จะเฮ็ดได้ซะผู้ขาก็จับรถวิ่งทันแต่ว่าบาดเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันบ่มีไผสามคนนี่เด้อีนางแพ้มันเป็นเด็กน้อยมันบ่จักแล้ว
อืม
มันบ่จักแนวซื้อ จักสิไปบอกไผ คันญาติพี่น้องก็มีอยู่ดอกเขาก็ไกลอยู่ไห้อยู่หน้าพุ่น
อืม
เขาเอื้อยขนาด สามคนพอไปได้ไปซะก่อนว่าเจ้าของจะไปซื้อยาใหม่เพิ่นกิน จะว่าเออว่าคือว่าไข้แน่เมื่อวานนี่พัดกินอยู่ กินยาไอ้ ยาเพ่น
ยาเพ่นห้าว่ามันบีบเอากิน
อืม
อืม
ยาเพ่นน่ะมันเจ็บเพิ่น
แล้วมันบีบ
เจ็บ
มันเจ็บแห้ง
กินเข้าไปแล้วมันเจ็บ
โอ้
เจ็บแห้งกว่าเก่าผู้ขับแล้วยากระโนะมากินไป
<coughs>
แต่ผู้ขาสิกินยาเพ่น ปัวทางใน
ยาเพ่นบ่
โดย ยาเพ่นน่ะยาแก้ปวดเนี่ย
เพนนิ เพนเพนิซิลินนะพี่น้อง
อืม
ปัวแพ้พี่น้อง
หน่วย ไป
สาว แพงก็บ่าวแพงไปทำธุระอยู่ในเมืองมันเนาะ
ออกมานี่บ่
ป้าเมาเอากล้องมาถ่ายอยู่คนเดียวทำ คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ไปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศก็บรรยากาศหนาวๆอ่ะพี่น้องเอ้ยกดจอดเจ็บๆอืม
แมน หนาวหนาว มันล่มร้ายกลัว
แตกเบิดเบิ่งแข้งขาเนี่ยบ่ได้ยังยังวะ
<laughs>
ความสิงามพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขี้ไล่ชัก โอ้ย ปกติเด้คนงามก็ดอก
โอ้ยเหงาเจ้าของ
อืม ขี้ไล่ชักมานี่สร้างดอก
อืม
ขี้ไล่ก็ขี้ไล่กันเศร้าตัวนี้ขี้ไล่ก็มีปัญหาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันตัวนี้มันงามกับคันตัวนี้บ่เศร้า เครียดแห้งไปใส่กับบ่ได้นี่ดิ จะมื้อนี้พื้นไปเนี่ยน้อยหนึ่งไปไปไปเจ็บสะไข่ไม่อยู่แหละแต่ว่า บอกอีแม่ไปแม่เมื่อวะ
อืม
ขึ้นรถแล้วก็พากันฮอบสอง แม่ลูกสองคน โอ้ย เป็นน่ะง่ายๆเนาะผมเป็นน้องเศร้านะยากยากบ่ว่าหยังคือกัน
เศร้ายาก
เฮ็ดเฮือนม้างซ่านคือกัน เพศม้างเฮือนม้างซ่านนี่แป๊บเดียวสมงสองสมง แจบภาพ
ประเทศละยาก <laughs>
บานเหตุนะปุ้ ยบ่ต่างหยังอืมบ่ต่างหยังกับเฮาเจ็บเฮาปวด
แมน
ทุกอย่างอ่ะก่อนสิก่อมาได้นี่มันธรรมดาหักคำว่าม้างคำว่าน่ะง่ายบ่ต่างหยังใจคนเฮาเฮา ใจคนเฮาอ่ะคันโมโหโตโซแล้ว พังพินาศ ใครแต่เอาใจดีใจดีเข้าสู่ใจเย็นๆคิดคักๆจังเฮ็ดนะได้เรื่อง บ่ค่อยบ่ค่อยพลาด
คลิปนี้ยาวเลยได้จาน
ยาวแล้วบ่
แมน
แน่ยาวแล้วก็
จบคลิปไหม
โดยจบคลิปไหมพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องกาก็ไลน์ในน้อยหนึ่งกดไลน์ยันเจะของเก็บ
<laughs> ฝากติดฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะ
<laughs> อยากเศร้าไวๆโดย
ก็อวยใจให้พรพี่ปานาอาเนาะ มีแต่ความโชคดีความเจริญเด้อ สบายดี
สบายดี